น้องนาริจะมาเล่น สระน้ำเล็กนะครับรอนะครับ ตอนนี้เผอิญฝนตกมานะครับฝนตกมา ก็เดี๋ยวรอน้องณดาอีกคนหนึ่งนะครับ น้องนาริก็จะเล่น น้ำ ในสระน้อยของเรานะครับ ตอนนี้สระน้อยเราเตรียมให้น้องนาริแล้วนะครับ ครับ อดใจไม่ไหวนะครับ น้องณดายังไม่มาเลย โอ้โห โอ้โห สนุกไหมครับคุณนาริ คุณยายเติมน้ำให้นะครับ เติมน้ำอีกแล้ว โอ้โห ดู
ไม่ต้องยุ่งกับมันนะนี่ก็เล่นไป เดี๋ยวบ้านเปียก
เอาอย่างนั้นไม่ต้องเล่นเลย ดำใหม่
ความลม
อ่ะดำ
คุณยายค่ะคุณตาถ่ายคลิปอยู่นะ
ครับ ถ่ายคลิปอยู่นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ มาครับ
วันนั้นอะไป สุราษฎร์แผ่นดินเดอะแผ่นดินสุราษฎร์นะครับ
เป็นไงสนุกไหมครับที่นั่น
สนุกมาก
นะครับ
มีเราสระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำลึกด้วยนะ
ไปกี่คนครับ
ตาบาดยายเตือนนาลี่นะชาว ยายโจ้
โอ้
มิลีนนะสองนะตูน
สนุกเลย เอาแล้วครับว่าอีกแล้วครับ พอครับพอครับหยุดก่อน
ทำไมอะ
เดี๋ยวยายจะใส่นี่ก่อน
ไม่ เล่น
นาดา
แป๊บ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 
โอ้โหนาดาชอบโอ้ยลมแรงมากครับดูนะครับ ลมแรงมากครับ ตอนนี้เล่นน้ำกลางสายฝนนะครับระหว่างไหนใครที่น้องนาดา โอ้ยดูลมแรงครับ
นาริเอาห่วงยางคืนน้องไป
โอ้โหสองคนนะครับพี่น้องวันนี้ สระใหญ่ลงไม่ได้เนื่องจากฝนตกเลยมาเล่นสระเล็กกันนะครับที่บ้าน ตอนนี้ฝนก็กำลังตก นาดา น้องนาดาครับ น้องนาดานาดาไหนให้ดูคุณตาสิคะนาดาชูสองนิ้วนาดาชูสองนิ้ว
นี่สังนิ้ว
โอ้โหสนุกนะครับ เฮ้ นี่นะครับนี่นะครับไอ้น้องนาดาครับ ดูนะครับเปียกฝนแล้วครับ
เอออย่างนี้สบายนะแม่
นั่นเลย
แล้วดาก็มา
โอ้โหนาดา น้องนาดาชอบมากครับ มีคนไอนะครับ
Two,
โอ้โห
two.
โอ้โห
ยัง เนี่ย
พะโล้
มันร้อนบ้าน
ข้าวกำลังสุกเลยลูก นาดาโอ้โหนาดามีความสุขมากนะครับ สนุกมากชอบเล่นน้ำด้วยนะครับเด็กสองคนนี้ ลมแรงตลอดนะครับดูนะครับ นี่ครับลมแรง โอ้โหลมแรงมากเลยครับเด็กสองคนนี้ก็ยังเล่นน้ำอยู่นะครับ
ใช่ มาเล่นน้ำ ยายปลามาก ใช่ทำเอาไว้ตั้งนานนาน
นี่400 300ดูอะไรดู นี่400 300ดูอะไรดู อ่ะ พูดเลย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Narita Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ